ครับวันนี้พาไปหาเลาะ เบิ่งผักหวานกิ่งผักหวานที่ตอนไว้ครับ จักรยานคู่ใจ จะพาไปเบิ่ง ผักหวานที่กิ่งที่ตอนไว้ เบิ่งไปพร้อมๆกันเด้อครับ โอ้ยบ่ได้มาเบิ่งโดนหลายครับเบิ่งแตกยอด จนยาวเนาะ พูดอ่ะ มดลอยกินมดปลาแล้วนี่แหม โอ้ยพูดอ่ะ มันยาวเนาะครับพูดอ่ะ บ่ได้มาเบิ่งโดนแล้ว เทียบกับศอกเบิ่งก่อนนะ โอ้เกือบศอกครับตัวนี้ ยาวแล้วจะได้ เก็บไปแกงแล้วนี่ครับส่วนพอได้แกงนึงอยู่ได้นี่ มีอยู่ 4-5 ต้นก็ได้ พามาเบิ่งกิ่งที่ตอนไว้ เบิ่งแล้วก็ยังบ่ทันออกรากครับประมาณ2 เดือนแล้วได้นี่ครับ แล้วก็แบบอัน ซับหากครับผม นี่ครับซับหาก มาลองเบิ่งว่าวิธีใดมันจะได้ผลกว่ากันนะครับผม แต่ว่าซับหากนี่ เราบ่สามารถย้ายไปได้ก็จริงอยู่แต่ว่า มันออกเร็วได้ครับผมนี่ครับผมซับไว้ นี่ครับ นี่ครับให้เบิ่งกันชัดๆเด้อครับนี่ครับได้ผลครับ ผมไปศึกษามาทั้งอินเทอร์เน็ตทั้ง YouTube ทั้ง Facebook ครับผมได้ผลได้ครับผมซับหากเลย นี่ครับ ผมจะมาไปเบิ่งวิธีนี้ก่อนเด้อพอมันได้ผลก่อนครับผมจะอธิบายไปนำให้พาครับได้เบิ่งนำได้หลายต้นครับหนึ่งครับหนึ่งต้นแล้วครับเบิ่งไปนำกัน นี่ครับต้นที่สองครับ ครับต้นที่สอง ต้นที่สองครับ นี่ครับเบิ่งไปเรื่อยครับผม ว่ามันจะได้จากต้นเพิ่มขึ้นเอานับไปพร้อมๆกันเลยครับ นี่ ต้นที่สามครับนี่ครับสับหากไปพร้อมกันครับให้เบิ่งชัดๆไปเลยครับผมนี่ครับหากมันขาดด้วยครับผมนี่ หากมันขาดเห็นบ่ นี่ครับได้ผลครับวิธีนี้ อันนี้ยังไม่ทันเกิดครับผมหากน้อยๆมันนี่ครับ แต่ซับหลายกระยานมันตายเนาะว่าต้น ว่าการซับหากมันจะได้จากต้นครับ นี่ครับได้อีกต้นนึงครับตัวนี้อะไร นี่ครับ 3-4 ต้นแล้วครับผมนับไปเรื่อยนี่ครับต้นหนึ่งแล้ว อันนี้คือมันอยู่ไกลต้นแม่มันนี่ครับต้นแม่มัน ครับเบิ่งไปแต่ว่าตอนกิ่งกันยังบ่ทันได้ออกหากครับรู้สึกว่ามันจะแห้ง มันแรงซะเหลือเกิน อันนี้ต้นเก่าดั้งเดิมปีก่อนผมมาขุดไว้ครับมันแต่มันยังบ่ใหญ่ดอกครับตัวนี้แต่ว่ามันซับไว้ ปีก่อนนะทดลองมึงแล้ว นี่ครับได้อีกครับได้อีกต้นนี้ก็ได้ครับผมนี่มันขาดไปแล้วครับผมหากมันต้นนี้ก็ได้ ให้เพิ่มไปอีก โอ้ทั้งพี่ก็เกิดได้ครับผมมันลามไปแล้วครับนี่เบิ้ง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 เห็นบ่ครับนี่แต่ว่ามันยังบ่ใหญ่ครับนี่ต้นนี้น้อยอยู่ นี่ครับนี่ต้นหนึ่งครับ โอ้ยนี่ หากมันขาด นี่ครับโอ้ตัวนี้เป็นแต่เสียงแห้งต้มไว้ก่อน นี่ครับมันมีสำเนียงได้หากตัวนี้ครับผมสั้นๆหนึ่ง ตัวนี้ความเสี่ยงสูงต้องฝังไว้ก่อน ซอยเพิ่นจังไหม มันเวลามันแรงหลายๆมันก็แห้งตายกันครับผักหวานนี่มันเปราะบางครับ เดี๋ยว ต้องหาดินถมให้เพิ่นจังไหมตัวนี้ เปราะบางเลยครับต้นผักหวาน เป็นพืชที่ตายค่อนข้างจะง่ายครับผมเพราะมันบ่มีพืชพี่เลี้ยงบ่ได้ เอาพืชพี่เลี้ยงมาปลูกไว้ มีแต่พี่ยูคาแหละครับเป็นพี่เลี้ยง นี่ครับผมมาเบิ่งชัดๆครับต้นนี้ก็ได้ครับนี่หากน้อยๆก็เกิดถึงกันได้ครับ นี่ครับผมเบิ่งชัดๆไปเลยครับนี่ครับผมซับขาด ช่วงหน้าแล้งครับผม นี่มันมาถึกฝนมันจะเกิดได้ครับ ซุมนี่ก็เป็นหากลอยๆครับผมบัวทันได้เกิดครับ แต่ผมว่าวิธีซับหากนี้ นี่ครับได้ผลครับผมมาถ่ายเบิ่งๆจะๆไปเลยครับ เบิ่ง แต่ว่าคำตอนจริงมันออกหากก็จะมาถ่ายเบิ่งอีกทีนึงครับผม ได้ยินแต่เขาเว้านะครับผมก็เลยลองเฮ็ดเบิ่งว่าเจ้าของสิเฮ็ดได้บ่ มีแต่คนอื่นเว้าเนาะ คนอื่นเขาก็นำเสนอแต่สิ่งที่แบบที่เขาได้ผลมาแล้วนะครับ เจ้าของก็มาลองเฮ็ดเบิ่งก็ ยังบ่ได้ผลกันยังบ่ทันยอมรับหรอกครับมันต้องพิสูจน์ด้วยตัวเองเนาะของพวกมันนี่ มันต้องทดลองศึกษาด้วยตัวเองครับการเกษตรเนี่ย สิไปฟังแต่เขาเว้ามันก็บ่ได้ลงมือเฮ็ดจักเทื่อมันก็บ่ประสบความสำเร็จเนาะครับอย่างน้อยๆเฮาได้ สร้างสรรค์เพิ่มเติมขึ้นมาเนี่ยครับมันก็เป็นความภูมิใจไปอีกแบบนึงได้ครับ เฮา ซอยธรรมชาติ ให้มันขยายพันธุ์สินะครับผมสนใจเกี่ยวกับการขยายพันธุ์ เกษตรพอเพียงสินะครับ อยากให้เบิ่งเป็นกำลังใจ ให้ว่ามันมีสิ่งหลากหลายนะครับผม ที่ตั้งชื่อ108ก็คือ108นี่ก็เกี่ยวกับสมุนไพรที่ผมเฮ็ดอยู่แล้วครับผม มันได้หลากหลายนะครับคำว่า108เนี่ยมันได้หลากหลายนะครับผม108พันประการแต่ว่าคนเฮามันมีหลากหลายมุมมองเนาะบ่แม่นแต่มุมมองเดียวเนาะชีวิต ก็เลยตั้งชื่อว่า108อีสานบ้านนา ฝากให้ติดตามกดไลค์กดแชร์ให้เด้อครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องนี้ ได้เป็นแนวทางให้คนสู่ชีวิต